เจ็ดเค แม่งไม่สบายว่ะ เอ้ย เดี๋ยวทำงานแล้วก็นะแชทแม่งเลย อันนี้ ที่ต้องมาคือคือ นี่ครับผมจะมา unbox หนังนะครับ ทั้งหมด ประมาณ ร้อยยี่สิบเรื่องเป็น DVD นะ เออ ซื้อมาในราคาพันห้า ก็เอามาขายเนี่ยแหละ ก็เลยต้องขายไว้ เพราะมันกล่อง จะจะบอกว่าเป็น DVD ที่เยอะที่สุดเท่าที่เคยซื้อมาแล้ว บวกการเก่าเยอะ ไม่ใช่อะไรหรอกซื้อมาขาย กล่องแม่งก็ใช้ได้ต่อ ค่าส่งน่าจะประมาณสองร้อยได้อะ แต่น้องมันบอกว่ารวมส่งพันห้า หนังร้อยยี่สิบเรื่องราคาพันห้า นะ กูยังไม่ได้บอกพี่แจ็คเลยไอ้เหี้ย โหเคโคตรเยอะ ไม่ต้องอย่างนี้สิวะ อ่ะลองดู ลองพิจารณาดู ดู เป็น DVD นะ เป็น DVD ส่วนใหญ่ เดี๋ยวผมจะแกะออกมากอง แล้วผมว่าจะไปล้างมือด้วยหลังแกะเสร็จ unboxing แบบไวๆ โอ้ หกเรื่องนี้ก็ สุดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเรียงข้างหลังแล้วกัน จะได้เห็นว่าจำนวนมันค่อนข้างจะเยอะ สัสๆเลยอ่ะ ผมบอกเลย ผมใช้คำนี้เลยนะ เยอะสัสๆเลยอ่ะ และอะไรที่มันสุดจริงอ่ะ ผมไม่เอามารีวิวอย่างนี้หรอก ไอ้แบบเรียวเรียวเลย ถอดเสื้อรีวิวงี้เลย เพราะว่าเฮ้ยนี่แผ่น แผ่นไม่แท้นะ โอ้ยโดนแหละโอ้ ไม่เป็นไร น่าจะ ทิ้งหรือว่า หรือไงว่า ผมว่าแล้วต้องมีแผ่นไม่แท้ โอ้นี่ก็ไม่แท้ ผมลืมคิดเรื่องนี้เลย โอเค เดี๋ยวผม เอาอะไรมาตั้งดีวะ ของมาตั้ง โอเคผมจะรีวิวให้ดูเลย พันห้าว่าคุ้มไหม หนังสุ่ม หนังไทย หนังฝรั่ง หนังต่างๆ ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อแล้วนะ แต่ว่ามันต้องลงทุน เยอะ ดูดูปีหนึ่งก็ไม่หมดอ่ะพอเลย อุ้ยอย่าหลุด ตัดเอ้ย เนี่ย หนังไทยก็มา บวกซีดีด้วยนะ ดีไว้ข้างก็ แล้วน้องแกไม่ห่อซีลหมดนะ ก็ต้องอย่างนี้แหละ มันมีบางเรื่องที่อยากเก็บอยากดูอยู่นะ แผ่นแท้ไหมเอาแท้ เฮ้ยแผ่นสวยว่ะ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้แฮปปี้กับการซื้อแผ่นแบบนี้นานแล้วนะ มันต้องอัดคลิปเลย คนอื่นอาจจะเคยซื้อเยอะกว่านี้แหละแต่ว่าผมในชีวิตผมเนี่ย ไม่เคยเยอะขนาดนี้เลย แท้หมดนะ แท้หมดเลย พันห้านะ พันห้าตกแผ่นละ ตกแผ่นละสิบ สองจุดห้าหรือเปล่า หรือเก้าบาทนี่แหละลืม ไม่ได้เกี่ยงเลยเลยโอ้ยเชียนี่แม่งหลุด ถ้าหลุดเราต้องแก้ เรายังสวย แผ่นสวย ผมอยากรู้ถ้า DVD แม่งสักหมื่นเรื่องมันจะเยอะขนาดไหน อยู่บ้านผม พยายามเขย่าเบาๆ มันจะเละ โอ้ยเฮียนี่แตก ว่าเกิดอะไรขึ้น หน่วยพิฆาตระห่ำกูโซ พยายามเขย่า ให้มันเบาสุดแล้วนะ ไม่ให้มันเสียหาย ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นไม่พ่อซื้อก็น้องมันซื้อ เดานะ อันนี้มือหนึ่ง เฮ้ย อย่างน้อยน้องมันแถม ของแท้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมนับอีกที แค่นี้มันโคตรเยอะเลยบอกเลย น่าสนใจ ปกสวยด้วยนะ หนังจีนหนังอะไรมีหมดอ่ะ ผมว่าเทสวันหนึ่งอ่ะ ก็ยังไม่หมด โอเค โคตรเยอะที่สุด ขนาด unbox ยังกี่นาทีเจ็ดนาทีอะ ที่หยิบแผ่นออกมา ใกล้หมดละ โอเค ผมจะเช็คคร่าวๆก่อน อ่า แล้วอย่าลืมนะครับ ทุกคนผมจะแนะนำอย่างนึงคือแบบเราแกะกล่องหรือเราจะพัสดุอะไรก็ช่าง ไปล้างมือด้วย ก่อน มันผ่านอะไรมาเยอะแยะไม่รู้นะ ผมแค่อยากแนะนำเฉยๆช่วงนี้มันเชื้อโรค เยอะ ช่วงนี้มันเชื้อโรคเยอะ ต้องระวัง โอเคนี่ นี่คือจำนวนทั้งหมด ก็คือโคตรเยอะ เท่าน่าจะเท่ากับที่ผมเคยมีมาก่อนที่เคยรีวิวไปหลายปี แล้วบวกข้างหลังอีก คุณดูเอา ข้างหลังอีกร้อยกว่าเรื่อง ไม่รวมบลูเรย์นะ ประมาณเนี้ยโคตรเยอะเลย โอเคครับ นี่มีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นการแบบ unbox กากๆ แบบให้ตัวเองดูแหละ